ช่างมีนาแนะนำเครื่องโกนหนวดใช้งานดีราคาประหยัดสวยงามพรีเมียมนะคะ ใครที่กำลังมองหาเอาไว้โกนหนวดให้ลูกค้าหรือใช้งานเอง ช่างมีนาแนะนำ M3 Pro สีทอง การเปิดเขาก็เปิดข้างๆเลยค่ะทุกคน ตัวนี้สามารถปรับระดับได้ถึง 3 รอบนะคะ อยู่ที่ 8,500 รอบ และก็ 8,000 รอบนะคะ 7,500 รอบนะคะ มาให้ถึง 3 ระดับเลยค่ะ มีบอกรอบและก็บอกการใช้งานแบตนะคะ การเปิดขึ้นเราก็ใช้ในการบวกขึ้นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน และตัวนี้มาพร้อมกับฟันนะคะ เป็น 2 ชั้นแบบนี้นะคะ สวยงามมาก การโกนหนวดให้กับลูกค้าหรืองานเฟดถ่ายขาวได้เลยนะคะ ใช้งานดีนะคะ จับได้ถนัดมือสีทองแบบนี้ และตัวต่อมาเป็น M3 สีดำแบบนี้นะ รอบเขาอยู่ที่ 7,700 รอบนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับฟันที่เป็น 2 ชั้นแบบนี้ และความพิเศษของเขาคือมาเป็นตัวนะคะ ปัตเตอร์เลียนโกนหนวดนะคะ สามารถตัดได้เลยนะคะ เป็นพร้อมปัตเตอร์เลียนในการไถหนวดหนวดยาวๆนะคะ ไถก่อนแล้วก็ใช้ 2 ใบมีดนี้ในการโกนหนวดนะคะ สามารถใช้นะคะ 2 ระดับได้นะคะ นี่คือระดับแรกนะคะ แล้วก็กดเพิ่มคือระดับที่ 2 ในการประหยัดแบตด้วยนะคะ ถ้าเราใช้รอบแรงๆนะคะ ก็จะเป็น 100% เลยค่ะ สวยงามมากจับได้ถนัดมือค่ะทุกคนนะ พอดีมือมากและน้ำหนักเบามือสุดๆค่ะทุกคนนะ ไม่หนักเลยนะ ใครที่กำลังมองหานาไว้โกนหนวดแต่งหนวดนะคะ ในการแต่งให้สั้นนะคะ ไถให้เกลี้ยงๆนะคะ แล้วก็ไม่บาดผิวด้วยนะ และตัวต่อมานะคะ เป็นเครื่องโกนหนวดสีทองค่ะทุกคนนะ แล้วก็ปรับขึ้นมาจะเป็นตัวปัตเตอร์เลียนนะคะ ในการตัดหนวดยาวๆออกนะ สามารถตัดได้เลยดันขึ้นนี้นะ ตัวนี้ M3 Pro นะคะ สีทองตัดกับสีดำแบบนี้สวยงามมาก สามารถใช้ระดับได้เลย 2 ระดับนะคะ ใครที่ต้องการแรงๆนะคะ กดอันดับแรกเลยค่ะทุกคน แล้วก็ดันขึ้นก็จะใช้เป็นตัวตัดได้เลย ใครที่ต้องการเอาไว้ไถหนวดลูกค้า ช่างมีนาแนะนำเลย M3 Pro สีทอง ตัดกับสีดำแบบนี้ และตัวต่อมาเป็น M3 นะคะ Pro สีเขียว ตัวนี้มาพร้อมร่มเขาอยู่ที่ 8,600 RPM นะคะ ตัวนี้สวยงามมากสีเขียวแจ่มจริงๆค่ะทุกคนนะ จับได้ถนัดมือมากๆนะ และก็ไม่หลุดแน่นอนนะคะ มีตัวล็อกมือให้เรานะคะ มีเว้ามีโค้งให้เรา แล้วก็มีที่วางนิ้วโป้งนะคะ เป็นยางกันลื่นให้เรานะคะ การเปิดของเขาก็เปิดข้างๆเลยค่ะทุกคนนะ ว้าว ตัวนี้นะคะ เสียงเงียบแรงอึดๆมาก และฟอยล์ของเขาจะเป็นฟอยล์สีเงินแบบนี้ค่ะทุกคนนะ สามารถในการไถหนวดให้เกลี้ยงๆได้เลยนะคะ ใครที่เป็นสายวินเทจก็สามารถที่จะไถตรงตีนผม เก็บขาวๆได้เลย เกลี้ยงๆได้เลยนะคะ หรือถ้าใครที่ต้องการแบบอยากจะตัดเองนะคะ โกนหนวดนะคะ ช่างมีนาก็แนะนำเลยนะคะ ใช้งานได้ดี 8,600 RPM นะคะ ถือว่าให้รอบมาดีมาก และการใช้งานของเขาก็จะบอกแบตสีขาวแบบนี้ในการใช้งาน และตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นตัว M3PRO ตัวนี้จะเป็น body โลหะนะคะ ทุกคนแกะสลักแบบนี้นะ สวยงามมากเป็นงานวินเทจนะคะ ใครที่ต้องการวินเทจแกะสลักนะคะ เป็นโลหะสวยๆ สีทองนะคะ สามารถเปิดข้างๆได้เลยค่ะทุกคนนะ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้ถึง 3 รอบค่ะ รอบที่ 1 อยู่ที่ 6,500 รอบ และก็รอบที่ 2 อยู่ที่ 7,000 รอบ และรอบที่ 3 อยู่ที่ 7,500 รอบค่ะทุกคนนะ ถือว่าแรงอึดมากๆนะคะ ฟอยล์ของเขาจะเป็นฟอยล์สีทองแบบนี้ เป็นฟัน 2 ชั้นนะคะ ในการใช้ในการโกนหนวดนะคะ ไถหนวดนะ สามารถทำได้เลยนะคะ body ของเขาเป็นโลหะนะคะ จับได้ถนัดมือสวยงามมาก การปรับระดับนะคะ ดูตรงบวกและลบได้เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครสนใจเครื่องโกนหนวดสีทองตัวนี้สามารถที่จะทักถามได้เลยนะคะ และตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นตัว M3 นะคะ สีน้ำเงินแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวฟันชั้นเดียวนะคะ ทุกคนนะมีการเปิดเขาจะเปิดข้างหน้าเลยค่ะ ตัวนี้จะเล็กกว่าเพื่อนเลยนะคะ ใช้ดีนะคะ ทุกคนในการโกนหนวดนะคะ และนี่นะคะก็คือเครื่องโกนหนวดที่ช่างมีนาแนะนำนะคะ ราคาประหยัดพรีเมียมใช้งานดีนะคะ ใครสนใจเครื่องโกนหนวดราคาประหยัดทักหาช่างมีนาได้เลยนะคะ หรือสอบถามราคาเข้ามาได้เลยนะคะ